Hello my friend Hello Hello สวัสดี แฟนเกม ทุกคนนะครับผมแหมตอนนี้เราอยู่กับเกมที่ แบบว่า เรียกร้องเยอะนะ กูมาเล่นแล้วกูมาเล่นแล้วแหมอยากให้กูโดนเจสันฆ่าจังเลย เดี๋ยวจัดไปแล้วกันก็เห็นเขาแอบกันแบบ สนุกสนานเลยแอบเอ้ย ถ้าแอบแบบนี้น่าจะรอดเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองมาใช้ดูในเกมนะครับผมไปเลยเรียกว่า ลุย โอ้ my god นี่คือตูด โอ้ yeah sexy ตูดูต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 ูเข้าบ้านก่อน เปิดประตู เฮ้ยต้องล็อกประตูด้วยเดี๋ยวพี่เบิ้มเอาไอ้เหี้ย กูให้มึงล็อกประตู ประตูอุ้ยอุ้ย อะไร ยัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังไม่มาหรอก กูจะล็อกประตู ถ้ากูจำได้ว่ามันมีวิธีหนีแบบยังไงล่ะซ่อมรถอะ ซ่อมรถแล้วก็ขับหนีไปป่ะ มึ <laughs> งทำอะไรอ่ะ นี่มึงแอบเหรอวะเนี่ยมีเป็ดด้วยเป็ด ออกมาวู้ ตูด ตูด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 ลงน้ำดีกว่า อากาศเย็นดี ว่ายน้ำได้ด้วย ไอ้เจสันมันกลัวน้ำนี่กูเคยดูในหนังมันเกลียดน้ำ ถ้าอยู่ในน้ำน่าจะรอดเดี๋ยวโดดลงน้ำเลย อุ๊ย อะไรวะไอ้เหี้ยนี่มันไอ้แคมป์ที่มันเดินมาเจอนี่หว่า My friend where are you my friend my friend อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย มึงทำอะไร ไอ้ควายปิดประตูดิ โอ้ my god กูตกใจหน้ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย จะว่าไปเนี่ยรถมันอยู่ไหนวะแผนที่ก็ดูไม่ได้ใครเปิดประตูวะเอากูนี่วะ ปิดประตู ควาย เดี๋ยวพี่เจดก็มาหรอก ตืด ตืดอยู่ในบ้านคนเดียว ตืดอยู่ในบ้านคนเดียว ดนตรีเหี้ยนี่บิ้วที่ไหนเลย มันบิ้วเหมือนมันอยู่ข้างหน้ากูอะถ้ากูเปิดไปเนี่ยกูจะเจอไหม นะ กูเปิดประตูปุ๊บ ไม่มีใครเลยวิ่งดีกว่า โอ้มีคนกรีดกราดครับผมโอ้โห ใครกรีดกราดไว้ กูมีไม้กระบองไว้เนี่ยไม้กระบอง มึงดูเคยดูคมแฝกเปล่าฮะ
ลูกผู้ชาย
เดี๋ยวกูฟาดมึงด้วยคมจากนารายเนี่ยเดี๋ยวก่อน
คมจากนาราย
โอ้โหมึงไม่เคยดูคมแฝกเด้ฮะไอ้เกตอุ๊ยอะไรวะ ไง เดินเดินมาสะดุดไอ้ตูด เอาสะดุดเป็นเหี้ยอะไรไอ้ตูด Oh my god Oh my friend Oh my friend ซ่อมรถยัง Repair the car Oh my god อ๋อ ไอ้เหี้ยมา อ๋อ Oh my god Oh yeah my god Fucking die Oh my god มันมา Oh my god yeah ปิดประตูปิดประตูกู ปิดทางนี้ไอ้ควาย มึงนี่ควายควายซ้ำควายซ้อนอีดอก ปัดโถเดี๋ยวมันก็มาตำหัวมึงหรอก เนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ย อะไรของมึงวะ วิ่งวิ่งไปสะดุดล้มไอ้ควายเอ้ยปิดประตูดิ เจ็ดมาแล้ว โมเมนต์ดีเว้ย มึงหากูไม่เจอหรอกไอ้เจ็ด ขอดนตรีทำมาบิ้วไอ้ควายเอ้ยไอ้เจ็ด เนี่ย ไอ้เหี้ยหน้ามึงเนี่ย โอ้ my god ไม่ good นั่งนั่งนั่ง โอ้โหกระบองมึงไงควาย โอ้ประตูเริ่มเลยใครเปิดประตูเล่นมา Oh my god Oh fucking god damn it Oh my god My god damn it Oh fucking god damn it โอ้เปิดประตูออกประตูออกหน้าต่างโดดลงไป โดดลงไป เร็วเร็วไอ้ควาย มึงอย่าเสียงดัง โอ้โหเจ็บหัวไหล่เจ็บหัวไหล่เลยอีตูด อีตูดวิ่งอีตูดโอ้มึง วิ่งว่ะ นี่มึงวิ่งแล้วเหรอเดี๋ยวฮะโอ้โหถ้าแถวบ้านกูจะชุดไปทิ่มตูดได้แค่ไหนไอ้ตูด มึงวิ่งเนี่ยเออมาแล้ว มาแล้ว ข้างล่างกูนี่หวดแม่งเลย โอ้ my god วิ่งไป อีตูดทำไมมึงไม่เดินเว้ยควายเอ้ยอีตูดอีตูดโอ้ใครล็อกหน้าต่างวะ โอ้ my god โอ้กูตายกูตายแน่นอนกูตายกูตายอ้าวไอ้เหี้ยนี่โอ้กูตายกูตายล็อกประตูทำไมใครล็อกประตูวะ ใครล็อกประตู เข้าไป อีตูดโอ้ my god อีตูดอีตูดอีตูด มึง โอ้มึงเดินเข้ามาทำไมไอ้ควายเอ้ย เนี่ย กูแอบในห้องน้ำนั่นนะแล้วมึงเข้ามาทำไม5 ขวบเว้ย ไม่อย่างกางเกงก็บ่ใส่โอ้ my god โอ้ my god อีตูดอีตูดมึงโอ้โห มึงกระโดดออกไปทำไม ฮะ มันไม่เห็นกูไอ้ควายไอ้เจด ไอ้โง่ ไอ้เจดไอ้ควายเจดโอ้โหโคตรควายเลยโถไอ้เจด โคตรโง่เลยมึงอ่ะ โอ้โห คนกระโดดหน้าต่างมาอย่างนี้มึงไม่เห็นไอ้เจดเอ้ย โอ้เจดน้อยเอานี่มันทางออกนี่วะ เอาชิบหายแล้วทางออกของประเทศนี่วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแล้วกูรอตรงนี้ได้เลยได้เปล่าดิ ปะโถเว้ย เกมง่ายอย่างเนี้ย <laughs> ดูหน้ามันดิ สุดยอด เฮ้ยใครก็ได้โทรศัพท์มาหาตำรวจทีดิ เดี๋ยวเขาหน้ากูไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูจะตายแล้ว โอ้ยเจ็ด ง่ายมีเสียง ตอนนี้หน้ามึงกับหน้ากูพอๆกันเลย มึงจะทำตาเลือกทำไม เฮ้ยตำรวจมาแล้วว้าว อีก5 นาที5 นาทีตำรวจมาแล้ว5 นาที อยู่ก่อนได้ไหม อยู่สักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อน อยู่ก่อนได้ไหม อยู่กับเจ๊ตูดบอกว่าแน่นอนการแอบที่ดีเนี่ยเราไม่ควรที่จะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ตามถนน เราควรจะอยู่ตามริมธาร มันกลัวน้ำไงไอ้เจดอะไอ้เจดมันกลัวน้ำนะ ดูในหนังอะเราต้องอยู่ในน้ำไว้เอาน้ำสาดหน้ามันก็กลัวแล้วแถวบ้านนี่ตบเลยเจอแถวบ้านเนี่ยตบหัวทิ่มหัวตามหมด เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มันหลุมศพอะไรวะ เดินไปดูหน่อยดิ เฮ้ยพยาบาลพยาบาลใช่ป่ะ ป่ะโถพยาบาลว่ะนี่ใช่เลยเลขหนึ่ง <laughs> อีเจ๊สวยใสภายใน1 วิ เฮ้ย มึงทำได้ไงเนี่ย บ้าเหรอสเปรย์ฉีดขา หน้ามึงสวยได้อย่างไร ฮะงง เอ้ยเสียงเจ็ดว่ะ เสียงเจ็ดอะ ไอ้เจ็ด เฮ้ยไอ้เจ็ดอ่ะอ้าวเห็นก้อนหินก้อนหินไอ้ควายนนท์อู้ตกใจแล้วมึงอ่ะเด็กๆเขาเล่นกัน เขาไม่มาแอบกันแถวนี้หรอก เขาต้องบูแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดมันเด็กๆนี่ไม่เป็นลองเพิ่งมาหัดเล่นเหมือนกูนั่นแหละเจ็ดอ่ะโถยังไงเจ็ดเนี่ยฆ่ากูไม่ได้หรอกกูบอกให้กูมีขวานเอาขวานทิ่มหน้าแหกเลยอู้ไอ้จงไอ้เจ็ดเขาบอกว่าตูดใหญ่เนี่ยชัยชนะเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 50% เอ้ย ทำไมมีเพลงบิ้ววะเหรอ มีเพลงบิ้วว่ะ มันมาใกล้เรื่อย มันใกล้เรื่อย มันใกล้เรื่อย ใกล้เรื่อย เนี่ย โอ้โหซูมชัดระดับ HD ซูมเห็นยันหัวสิวเจ๊บังไหมเจ๊เฮ้ยเจสันไม่เห็นกูหรอก เจ๊บังแล้วนะเจ๊ เจ๊บังไหมทางซ้ายเจ๊หันซ้ายเจ๊หันขวาดิเจ๊ เออเห็นหน้ามึงอย่างเดียวเลย <laughs> ตลกแล้ว อะไร อะไร ไอ้สิวีตำรวจมาแล้วไอ้ควายเจ็ด โอ้เจ็ด ตายไป2 คน ตำรวจมาแล้วเว้ย ตำรวจมาแล้ว ไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้วออกทางไหนวะเอ้าบันไลแล้วกู มึงอย่าบอกนะ อ๋อทางออกอยู่ฝั่งนู้นน่ะ สุดยอดเจ๊ตูดมึงวิ่งตูดแหกแน่เลยเนี่ย เฮ้ยนี่คนเฮ้ยเจอคนแล้วว่ะเจอคนว่ะ เอามันวิ่งมาทางนี้เนี่ยเอา อะไรวะ ไปทางไหนกัน แน่วะเนี่ย
I got a pen.
โอ้ my god where you go เฮ้ยข้างล่างกูดิ
To the police.
ไอ้เหี้ยตำรวจอยู่นี่จริงๆด้วยควาย โอ้โหเจดแม่งหล่อว่ะ ไอ้เจดมาว่ะ เจดมาไอ้กูมีขวาน เอ้าไหนวะ เอ้าไหนวะ เฮ้ยไหนวะไหนวะ ไหนวะ ไอ้สัส โอ้โหกูจะถึงอยู่แล้วไอ้เจด ไอ้เจด โอ้ my god ไอ้เจด ปะโทเจด เจดมึงอย่าหันมาทางกู5 ขวบเว้ย ไอ้เจดมึงเอาบ่นี่ไงมึงเอาบ่ โอ้ my god ตาย เฮียกู
Oh, I need to save you, man. Where
ไอ้ควายทางออกอยู่ข้างหลัง มาอะไรของมึงเนี่ยไอ้เจ๊ตูดเอ้ย โอ้กูรู้งี้กูไปรอตรงนั้นก็จบแล้วเนี่ยจบละ
Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now.
แล้วมันเดินไปไหนวะเนี่ย ไอ้หัวโมง อ้าว <laughs> อะไรวะงงไม่เข้าใจ อะไรนี่หัวใครวะเนี่ย อ่ะจบแล้ว อะไรวะ สรุปแล้วเนี่ยคือกูอยู่ทางที่มันออกได้อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่เสือกไม่ไปรอแล้วก็ตาย เอาเจอใหม่แล้วกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามผมด้วยกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Yes I know no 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 僕らは永遠なんていらない。最高の今がある。 Oh, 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 oh.